วันนี้ก็เป็นช่วงของการเจริญพระกรรมฐานนะ ตรงกับวันเสาร์ เป็นวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ถือเรื่องการบวชเป็นอารมณ์กันแล้วกันนะ เพราะการบวชเนี่ย มันทำให้ใจเราหนีห่าง เรื่องความคิดต่างๆมันก็แทบจะไม่ต้องเอามาคิดพิจารณาอะไรก็ได้ เพราะคนที่ตัดสินใจบวช คือคนทิ้งแล้ว ทิ้งทางโลก ที่ทิ้งทางโลกก็หมายความว่าการดิ้นรนต่อสู้แบบคนที่ต้องใช้ชีวิตแบบโลกโลกเนี่ยมันไม่ต้องมีสำหรับเรา ตอนนี้เราตัดสินใจอย่างนั้นนะ เราบวชเฉพาะเวลานี้ก็ได้ ก็นึกถึงพระพุทธเจ้า ผู้ทรง ประกาศความจริงให้เราได้ อยากจะอยู่อย่างนักบวช เพราะพระองค์ก็ทรงทำให้เราได้เห็นว่า เมื่อครั้งที่พระองค์ยังเสวยความสุข อยู่ในพระราชวัง ในพระหฤทัยของพระองค์ก็หาจะมีความยินดีหรือพอใจไม่ เพียงแต่ว่าไม่สามารถออกมาพ้นจากประตูเมืองได้ นั้นความสุขที่พระราชบิดาหรือเหล่าปวงประชาพยายามที่จะมอบความสุขให้กับพระองค์นั้นเป็นอันมาก แต่ด้วยน้ำพระทัยที่พระองค์ทรงฝึกฝนจิตใจมาอย่างเป็นนักบวชมานาน จึงไม่ได้มีความรู้สึกสนใจสิ่งเหล่านี้เป็นกรณีพิเศษเลย หมายความว่า เรื่องที่จะดึงให้พระฤทัยของพระพุทธเจ้าในสมัยที่องค์ยังทรงเป็นพระเจ้าชายสิทธัตถะ จะสนใจ แล้วก็อยากจะรักพอใจอยู่กับความสุขแบบที่พระราชบิดาให้น่ะไม่มีเลย เราก็ลองคิดอย่างพระพุทธเจ้าเมื่อครั้งทรงเสวย เป็นพระเจ้าชายสิทธัตถะบ้างก็ได้ เหมือนกับตอนนี้เรายังไม่ได้บวชจริงๆ แต่เราก็ไม่ได้พอใจในทรัพย์สมบัติทั้งหลาย ว่า สิ่งนั้นจะเป็นความสุขจริงๆสำหรับเรา เราเพียงแต่รอวันใดวันหนึ่งที่เราจะได้พ้นจากความ วุ่นวายในการที่มี มีสภาพชีวิตอยู่อย่างนี้ ถ้าเขาบอกว่ามีที่ใดที่หนึ่ง เขาให้เราอยู่อย่างมีความสุขสบาย แล้วก็ไม่มีภาระต้องมารับรู้หรือว่าสนใจในการงานทั้งหลาย มีที่ปลอดภัยนะ อยู่ก็มีความสุขสบายกายแล้วก็สบายใจมีที่ปฏิบัติเราอย่าง เรียกว่าให้ความสุขของเราได้ตลอดทั้งชีวิตเลย สมบัติทางโลกโลกเธออาจจะละทิ้งได้ไม่ยากก็ได้ ถ้าใจเธอถึงนะ เรียกว่าถึงนักบวช ก็เป็นของไม่ยาก แต่เราก็ไม่ได้เสวยความสุขเหมือนอย่างพระองค์ที่ทรง ได้เสวยความสุขอย่างพระราชา นั้นพระราชามีทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเอาสวยเอางามขนาดไหนก็มีครบหมด ลาภยศสรรเสริญก็มีเต็มที่ ไม่มีใครเกินแล้วล่ะ ทุกอย่างเรียกว่าพรั่งพร้อมบริบูรณ์สมบูรณ์ แต่วิสัยของผู้ที่ฝึกใจอย่างนักบวชหามีความพอใจยินดีไม่ เออ อันนี้เราเรามานั่งพิจารณาตัวเราบ้างก็ได้ อย่างเราเราเนี่ย เป็นคนอื่นเขา เสาร์อาทิตย์เขาก็คงต้องไปหาที่เที่ยว หาที่จ่าย หาที่ไปพักผ่อนกับใครๆที่เป็นที่รัก แต่เรากลับหาที่สงบ หาที่มันวุ่นวายน้อยหาที่พักใจของเราที่จะทำความดีของเราอย่างนักบวช นั้นเวลาของเราในช่วงเวลาหนึ่งเราก็ปราศจากอะไร ปราศจากเรื่องที่เราไปวุ่นวายเรื่องที่เราต้องไปรับรู้ให้เกิดความ สนุกสนานเรื่อเริงเหมือนอย่างชาวโลกเขาแต่เรากลับมานั่ง เรากลับมาฟัง เรากลับมาอยู่อย่าง สันโดษเรียบง่ายเรากลับไม่ได้วุ่นวายกับทางโลกโลกเขาว่าจะเกิดอะไร เราก็อยู่กันแค่ที่แคบๆและเราก็มีความ อิ่มใจในการที่ได้ประกอบคุณงามความดีของเรา จนให้เวลานี้มันผ่านไปเรื่อยๆจนรู้สึกว่ามันสั้น เดี๋ยวเดียวหมดแล้ว ใน อารมณ์จิตของของพระพุทธเจ้าในสมัยที่ทรงเสวย พระชาติเป็นพระเจ้า เจ้าชายสิทธัตถะก่อนที่จะบวชนะนะ พระองค์ก็ทรงใช้เวลาอยู่อย่างนั้น โดยมีความ รอคอยว่า เมื่อไหร่ ที่พระองค์จะถึงพร้อมได้ออกผนวดแล้วก็ได้ออกจาก สิ่งที่พระราชบิดาท่านพยายาม ปลอบประโลมใจให้มีความสุขอย่างนี้ เธอลองคิดว่าถ้าเป็นเธอเธอจะทำใจได้ไหมอย่างพระองค์ไหม ไม่ได้ เพราะตอนนี้เธอก็อยากเป็นเจ้าหญิง อยากเป็นเจ้าชาย อยากเป็นไอ้นั่นอยากเป็นไอ้นี่อยากมีเงินเยอะๆอยากมีสมบัติมากๆ เธอก็มีเรื่องความอยากของเธอแบบนี้การบวชของเธอจึงยาก แต่เวลาเธอนั่งทำสมาธิเธอต้องทิ้งสิ่งนี้ออกไปเสีย ไม่งั้นจิตของเธอไม่สามารถอยู่ได้แบบนักบวช พอเข้าใจใช่ไหมจ๊ะ เราก็จะมาเห็นโทษเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงเห็นว่า คนที่อยู่ในสภาพอย่างพระราชาก็แก่ เป็นพระราชาก็เจ็บป่วยไข้ไม่สบาย เป็นพระราชาก็ยังมีความทุกข์ที่ความหิวโหยแล้วก็มีความกระทบกระเทือนจิตใจก็มี เป็นพระราชาก็ต้องตาย ไม่ได้หมายความว่าแค่เป็นพระราชาอย่างเดียวแต่ความเป็นพระราชาเนี่ยมีทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เขามอบให้กับพระราชาทั้งนั้น ไม่ว่าความสุขที่เราอยากได้อะไรพระราชามีหมด แต่พระราชาก็ไม่ได้เป็นสุขจริง ถูกไหมล่ะ ต้องเจ็บป่วยไข้ไม่สบาย มีในพระราชาต้องเสื่อมโทรมในร่างกายของพระองค์ไปแต่ละวันละวันก็มีในพระราชา พระราชาก็มีกรรมไหมล่ะ ก็ยังมีกรรมกรรมไม่เว้น กรรมฆ่าสัตว์ตัดชีวิตพระราชาเป็นพระราชาเขาก็ไม่ได้เว้นให้ กรรมปาณาติบาตกรรมอทินนาทานกรรมกาเมกรรมมุสากรรมสุราก็ไม่ได้เว้นกับพระราชา ก็รับผลเหมือนอย่างกับเราเราปกติเหมือนกัน เราจะเป็นคนธรรมดาธรรมดาเราก็หนีกฎของกรรมไม่ได้หนีความแก่ความเจ็บความป่วยความตายความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเราก็หนีไม่พ้นพระราชาหนีพ้นไหม ก็ไม่พ้น นั้นความเป็นพระราชาไม่ได้ช่วยอะไรเลยที่จะหนีความจริงเหล่านี้ไปพ้น แล้วเธอจะดิ้นรนไปเอาอะไร ในเมื่ออย่างพระราชาก็หนีสิ่งนี้ไม่พ้น เธอตอนนี้ยังไม่ได้มีความสุขเทียบเท่าอย่างพระราชาที่ท่านมี แล้วเธอจะอยากอะไร อยากมีอยากได้สิ่งนั้นอยากเป็นอย่างเขาอยากรวยอย่างเขาอยากมีเงินเยอะอย่างเขาอยากได้ทำอะไรมากมายอย่างเขาเอาเป็นพระราชาอยากทำบุญที่ไหนก็ได้ ถูกไหม อยากจะสร้างวัดกี่หลังก็ได้ อยากจะทำบุญแบบไหนก็ทำได้หมดเพราะพระองค์มีความพรั่งพร้อมสมบูรณ์ทุกอย่าง ทรงอยากเจริญสมาธิทรงก็ทำได้ จะทำอะไรก็ได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่พระองค์ทำได้จะเป็นความสุขที่พระองค์ต้องการ ความสุขในเหล่าพระราชาทั้งหลายที่สืบสืบกันมาจนถึงปัจจุบันความสุขของพระองค์ก็คือการได้ให้ให้ทุกคนเป็นสุข นั้นความสุขของพระราชาองค์ปัจจุบันก็เหมือนความสุขของ เจ้าชายสิทธัตถะสมัยนั้นนั่นแหละที่พระองค์ต้องการให้ทุกคนน่ะมีความสุขสุขอะไรสุขจากการไม่ต้องแก่ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องป่วยแล้วก็ไม่ต้องตาย แต่พระองค์ไม่สามารถที่จะหยิบยื่นสิ่งนี้ให้กับคนทุกคนได้เพราะว่าพระองค์ยังไม่มีความรู้อะไรเลย พระองค์ก็จึงได้เสด็จออกมาหนี หนีออกมาจากความที่ทุกคนพยายามอยากจะมีอยากจะเป็นแต่สำหรับพระองค์แล้วไม่ต้องการสิ่งนี้เลย ต้องการต้องการความรู้แจ้งต้องการความรู้จริงๆที่ทำให้การไม่ต้องกลับมาเป็นแบบนี้อีกมันมีกับพระองค์และกับคนที่พระองค์ทรงรัก นี่จิตใจของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้ เหมือนกับพระราชาองค์ปัจจุบันก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน ไม่ได้ความเป็นพระราชาที่พระองค์ทรงเป็นอยู่จะ คอยหลงละเลงในในยศถาบรรดาศักดิ์หามีไม่มีแต่พยายามทำอย่างไรให้ทุกคนนั้นมีความสุข เราลองมองเราบ้าง เราไม่มีอะไรเลย มีน้อยมาก พยายามหาให้มันมี แต่เราก็มีใจให้ไหมล่ะ มีใจคิดให้เหมือนกัน เพียงแต่ว่า เราไม่รู้สึกว่าการให้ของเรามันอิ่มเอม เต็มหัวใจของเรา จึงพยายามที่จะได้มีเยอะๆมีทรัพย์มากๆมีเงินไหลมาเทมา มีทุกสิ่งทุกอย่างทำให้เราคล่องตัวสะดวกเราจะได้ทำบุญเยอะๆ ความสุขเพียงเท่านี้เป็นเป็นความสุขที่ต้องยังต้องเกิดอีกนะ เธอลองคิดว่าจริงไหมล่ะ ความสุขที่เราดิ้นรนหาเงินเยอะๆ หาของมามากๆเราจะได้ทำบุญที่โน่นที่นี่ที่นั่นเยอะๆ ความสุขเพียงเท่านี้มันเกิดนะ มันยังไม่พ้นการเกิดเพราะไม่ใช่ความสุขที่นักบวชทั้งหลายเขาพึงประสงค์กัน นักบวชไม่ต้องการเอาอะไรแล้ว ไม่ต้องการทรัพย์ ไม่ต้องการเสวยความสุขแบบโลกโลก ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็มาค้นหาอะไร ค้นหาสัจธรรมความเป็นจริงเพื่อจะได้หลุดออกให้พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดอย่างเดียว สมัยพระองค์ที่ทรงเป็นเจ้าชายสิทธัตถะจึงไม่เอาอะไรมาเลย แถมพระองค์ยังต้องสละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เปลี่ยนเครื่องทรงของพระองค์มาเป็นอย่างนักบวช ถือภาชนะหนึ่งใบที่เรียกว่าบาตร รองเท้าก็ไม่มี ทรงทอด เดินไปด้วยเท้าเปล่า อาหารการบริโภคของพระองค์ก็ กินตามอัตภาพที่คนทั้งหลายเขากินกัน เขากินยังไงเขาให้พระองค์ยังไงพระองค์ก็ทรงเสวยอย่างนั้น เธอทำได้ไหมล่ะ เราก็ต้องมานั่งคิดว่าตอนเรานั่งทำสมาธิ เราก็ต้องทำใจอย่างนั้นให้ได้ ว่าสิ่งที่ ความสุขเหล่านี้มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง ความสุขอย่างแท้จริงคือความสุขที่มีความสงบ สงบจากความโลภโกรธแล้วก็ความหลง ความสงบจากความวุ่นวายไม่มีการงานไม่มีเรื่องวุ่นวายกระทบใจเรา มันเป็นความสุขที่ยอดเยี่ยม แต่ความสุขอันยอดเยี่ยมคือความสุขของเราคือการไม่ต้องกลับมาเป็นมนุษย์อีก ไม่ต้องเป็นเทวดานางฟ้าไม่ต้องไปเป็นพรหม อันนี้คือความสุขที่สุดที่เรากำลัง แสวงหากัน นั้นการเจริญพระกรรมฐานเราจึงมุ่งใจของเราไปเรื่องนี้ว่าเราต้องการอะไร ต้องการเป็นอย่างนักบวชที่แสวงหาความสิ้นทุกข์ดับเชื้อ ถ้าเราไม่บวชใจ การ สิ้นทุกข์ดับสิ้นเชื้อเรายังยากเพราะมันยังตัดเชื้อของความพอใจยินดีออกไปจากใจไม่หมดหรอกมันไปแค่ความรู้สึกเราลืมมันเสียในขณะเวลาหนึ่ง มันไม่เหมือนเราทำใจเป็นนักบวช ถ้าเราทำใจอย่างนักบวชปุ๊บมันได้เอาออกจริงๆนะ ถึงจะเป็นการเอาออกชั่วขณะเวลาสั้นๆแต่อารมณ์ใจเราถึงนะ ถึงความคิดถึงความเข้าใจว่าไม่มีประโยชน์ การดิ้นรนไปแสวงหาสิ่งที่เป็นความสุขโลกโลกหาความสุขจริงไม่ได้ เราเห็นมาแล้ว อย่างพระราชาเราก็เห็นมาแล้วอย่างใครๆที่รวยเงี้ยอย่างมากมายขนาดไหนเราก็เห็นมาแล้วไม่ต้องการงาน แล้วก็เต็มไปด้วยความวุ่นวายแต่ดูอย่างนักบวชสิเธอก็เห็นแล้ว ท่านมีแต่ภาชนะคือบาตรหนึ่งใบ แล้วก็มีผ้าครองกายของท่าน ท่านจะอยู่ตรงไหนเรา ท่านก็อยู่ได้ ไม่ลำบากใจเลย และไม่กลัวลำบากกายด้วยเพราะว่าพอใจที่อยู่อย่างนั้น เธอทำความพอใจให้เกิดขึ้นในจิตของเธอสิ ว่าเวลานั่งเจริญสมาธิเราพอใจเป็นอย่างนักบวช เราพอใจที่จะอยู่อย่างคนไม่ต้องการอะไรเลยต้องการอย่างเดียวคือหนทางที่ทำให้เราพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด อันนี้เธอต้องสร้าง ไม่มีเธอก็ต้องทำขึ้นให้มี ค่อยๆคิดค่อยๆมีเหตุมีผลในใจของเราแล้วเราก็มองไปว่า ทั้งหมดเราเราเนี่ย เราตัดสินใจแล้วว่าเราจะจะบวช แล้วก็เจริญเมตตาแผ่เมตตาไปทั่วๆว่าเอานะ เจ้ากรรมนายเวรที่ไหนก็ดีใครจะผูกพยาบาทอาฆาตเรามาก่อนนี่เราเคยผูกพยาบาทอาฆาตใครก็ตามทีนะ เราอโหสิแล้วก็ขอให้ทุกคนอโหสิให้กับเราเถอะ บุญกุศลความดีที่เราจะสะสมตัวกันเดี๋ยวนี้นะ มันเป็นความสุขอันยอดเยี่ยม คือความสุขที่คนคนอื่นหาได้ยาก เราขอเอาความสุขจากความสงบ แผ่เมตตาออกไปให้ท่านทั้งหลายจงยินดีในความสุขอันเกิดจากความสงบภายในใจของเรานะ มันเป็นความสุขดีกว่าสร้างโบสถ์ร้อยหลัง ดีกว่าสร้างพระทองคำเป็นร้อยร้อยพันพันองค์ ดีกว่าสร้างอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะ เพราะมันไม่ใช่ความสุขที่เป็นความสงบจริง มันเป็นความสุขที่ต้องดิ้นรนเรื่อยๆไป มันไม่มีวันหยุดมันไม่มีคำว่าพอ เพราะยิ่งทำมันก็อยากทำยิ่งทำก็อยากทำยิ่งทำก็อยากมีอยากมีก็อยากทำต่อไปต่อไปต่อไปถูกไหมล่ะ มันไม่หยุด มันไม่ยั้งใจไม่สงบนั้นความสุขเหล่านี้จึงเป็นของเล็กน้อยมีอานิสงส์น้อย แต่ความสุขอันเกิดจากความละแล้วซึ่งโลภโกรธแล้วก็หลงเนี่ยมันเป็นความสุขที่ยอดเยี่ยมมีอานุภาพมาก และอานุภาพสามารถที่ทำให้คนที่ตายจากความเป็นคนไปแล้วเนี่ยที่มีโซ่ตรวนเนี่ยรัดแข้งรัดขาเขาไว้เนี่ย จนจิตใจของเขาเศร้าหมอง บุญเกิดจากความสงบของเธอทั้งหลายที่ทำใจอย่างนักบวช สามารถที่จะทำให้ คนที่มีสภาพมีโซ่ตรวนอย่างนี้โมทนาแล้วก็หลุดจากโซ่ตรวนได้ แต่บุญที่เธอพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างนอกเหนือจากการทำจิตให้สงบอย่างนักบวชนะ ช่วยให้เขาหลุดพ้นจากโซ่ตรวนนั้นไม่ได้ อันนี้ต้องคิดไว้นะ เราจะได้มีกำลังใจว่าการสงบใจอย่างนักบวชแม้ชั่วขณะจิตหนึ่งเวลาหนึ่งไม่นานนักหรอกเราแค่ทำใจของเราทำให้คล้ายกับคนที่เขาตั้งใจบวช แล้วก็ลองละละสิ่งที่เป็นอย่างคนที่เขายังไม่ได้บวชออกไปซะ แล้วทำอารมณ์อย่างคนที่เขากลับมาบวชที่ว่าเขาต้องการอะไรเขาไม่ต้องการอะไรเลย เขาไม่ต้องการแสวงหาอะไรอีกต่อไปแล้ว เขาต้องการจุดเดียวคือมรรคผลที่ทำให้เขาสิ้นทุกข์ดับเชื้อเขาไม่ต้องการสิ่งอื่นแล้วเขาจึงมีแค่ภาชนะไปรับอาหารเล็กๆน้อยๆตามที่คนเขาศรัทธา กิน เพื่อพยุงสังขารร่างกายไปวันๆ ถ้าหากเขายังไม่ตาย ผ้าผ่อนพุ่งนมก็ห่มเท่าที่มี ไม่ได้แสวงหามากไปกว่าที่มีที่อยู่อาศัยก็ไม่ได้ดิ้นรนจะต้องสร้างอะไรเพื่อให้ตัวเองอยู่อย่างสุขสบาย เอาแค่เป็นที่มุงที่บังก็พอแล้ว เธอลองนึกว่าหากว่าเราได้เป็นอย่างนั้นบ้างใจเราจะสงบมากไหมล่ะ สงบเวลาเธอสงบใจลงไปแล้วมันไม่โลภไม่โกรธแล้วก็ไม่หลงอย่างนักบวชเนี่ย เจริญสมณธรรมของเธอมันจะดื่มด่ำลงไปในอารมณ์สมาธิได้ดีมาก นี่แหละที่หลวงพ่อท่านให้เธอสมาทานศีลพรหมจรรย์หรือศีลนักบวชนั่นแหละ เพราะเรารักษาพรหมจรรย์ของเราชั่วขณะที่เราปฏิบัติก็ทำใจอย่างนักบวช พอจิตของความเป็นนักบวชมันมาถึงใจเราเราก็จะซาบซึ้งของความสงบว่าความสงบจากการไม่ดิ้นรนอะไรเลยเนี่ยมันสงบจริงๆนะ มันมีความสุขมาก พอเธอเริ่มใจสบายขึ้นเธอบริกรรมเธอภาวนาเธอพิจารณาแล้วก็ให้ใจของเธอเนี่ยมันสิ้นเชื้อการเวียนว่ายตายเกิดก็ลองคิดไปตามตรงๆว่าไอ้ที่เกิดเนี่ยก็เพราะว่า เรายึดถือว่า ร่างกายนี้มันเป็นเราเป็นของของเราเราจึงชอบใจที่จะมีมันเพราะมีมันมันทำให้เราได้ทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรได้มากมาย แต่ตอนนี้เรารู้สึกแล้วว่ามีมันแล้วทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ทำอะไรก็ไม่ได้มาหรอก มีแต่เสีย เสียความสุขของเราเสียร่างกายที่เรารักษามันไปวันๆก็มีแต่เสียทุกวันทุกวัน ได้มาอะไรมาจากร่างกายนี้ก็เสียไปอีกแล้วเราก็ต้องดิ้นรนหามาอีกก็เสียอีกสรุปแล้วมีแต่เรื่องเสียแล้วไม่ได้อะไรเลย แต่ใจที่ไม่ต้องมีร่างกายเลยเนี่ยไม่มีอะไรจะเสียเพราะว่าไม่ได้ไปหาอะไรมันมา ถูกไหมล่ะ เรามีของเราแค่ใจเรา สมบัติของเราก็แค่จิตของเราดวงเดียว แล้วเราก็ทำใจจิตใจของเราให้สงบอยู่ภายในใจของเราอยู่อย่างเดียว ความสงบอย่างนักบวชถึงยังไม่ถึงมรรคไม่ถึงผลแต่ก็อานิสงส์ของผลบุญที่เธอได้อุทิศไปให้กับบุคคลทั้งหลายก็มีอานุภาพมาก ยิ่งจิตใจของเธอสะอาดสะอ้านมากขึ้นมีจิตใจเต็มเปี่ยมด้วยความเมตตากรุณา มีจิตมุทิตาอุเบกขาด้วยนะแล้วก็มีใจเข้าใจถึงสัจธรรมความเป็นจริงว่าจิตของเราไม่จำเป็นต้องอาศัยอะไร ไม่ต้องอาศัยกายเราก็อยู่ของเราได้ไม่ตาย เราไม่ต้องอาศัยอะไรไม่ต้องอาศัยบุญ ความดีอะไรที่ต้องไปทำจิตของเราก็อยู่ได้ เราแค่อาศัยให้จิตของเรามันมีปัญญา ถ้าปัญญามันเกิดขึ้นในใจของเรา เราก็หมดทุกข์ได้ง่ายเพราะว่าที่มันทุกข์ทั้งหมดเนี่ยเพราะเราโง่ เรายังยึดมั่นหมายมั่นอยากนู่นอยากนี่อยากมีไอ้นั่นอยากเป็นไอ้นี่แต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าสิ่งทั้งหลายที่เราจะไปคิดทำมันอยากได้มันมันไม่ได้อะไรกลับมานอกจากความว่างเปล่า มีก็เหมือนไม่มีอะไร เราจึงไม่ต้องการกลับมาทำไมกลับมาเจออีกกลับมาเกิดอีกไง ตัดสินใจอย่างนั้นได้ไหม ก็ไม่ยากนะ อืม พอใจเราตัดสินใจไม่อยากกลับมาเกิดปั๊บเธอก็นึกถึงพระพุทธเจ้า ทรงเป็นครูบาอาจารย์ของเรา นึกถึงสิ่งที่พระองค์ทรงสอน ว่าทุกข์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นเพราะตัณหา ตอนนี้เรา ทิ้งตัณหาไปแล้ว ใจเราไม่มีอะไรที่จะทะเยอทะยานอยากได้อะไรอีกต่อไปแล้ว จบกันสักทีพอกันสักที เราไม่กำเริบที่จะพยายามแสวงหาอะไรอะไรที่เป็นความสุขนอกจากความสงบอย่างเดียวเราไม่ต้องการอะไรแล้ว และสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี่เราเคารพจริงในพระพุทธพระธรรมและพระอริยสงฆ์จริงๆเราเชื่อตามที่พระพุทธเจ้าสอนอย่างไม่สงสัย นี่แล้วมาเรามองพระแล้วนะเราก็คิดไปอย่างนั้น พอเราพิจารณาเห็นพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่จับภายในใจของเราเธอจะบริกรรมอะไรก็ได้พุทโธก็ได้นิพพานังสุขขังนิพพานังสุขขังก็ได้ บริกรรมให้ใจเราสบาย พอความสบายของเราสักห้านาทีแค่นั้นแหละก็เหลือเฟือแล้วลองทำดูนะ อ้าว พอได้ไหมล่ะ อืม แค่นี้แหละไม่ต้องเอามากนะ